วันนี้มาปลูกมัน เอาเบิ่งอยู่ การปลูกมันที่เนี่ยต้องเฮ็ดจั่งใดแน่ การปลูกมัน มันต้องสังเกตยังไง
เนี่ยมันจะมีตาเล็กๆ นะครับ เราต้องเอาตาเล็กๆ ตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ มันมีตาเล็กๆ ที่โผล่กำลังโผล่เป็นยอดมันอยู่นะฮะ เราต้องเอาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เสียบไปครับ
นี่ผู้เชี่ยวชาญ
ประมาณ 1 ศอกนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านปลูกมันนะครับ มากกว่า 20 ปีนะครับ
ใช่ครับ มาเมื่อเช้านี้ครับ
ปลูกมันมาแล้วนะครับ
ประสบการณ์ในการปลูกมันนะครับ
หลายร้อยไร่
ไม่อยากจะพลาดเลยครับ ซึ่งครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ปลูกมันมาปลูกมัน
เป็นครั้งแรกนะครับ
วันนี้เขาว่า 10 ไร่นี้จะเอาให้หมดให้เสร็จนะครับภายในวันนี้นะครับ แน่นอนมากเลยนะครับ
จวดอะไรสิ
สมมติเห็นตาไวอยู่ดอกแม่เนาะ
ฮะ
เห็นตาไวแล้วใส่แว่นตา
เออ
ครับ ความห่างนะครับ ความห่างของ
นี่ว่าไม้บรรทัดวัดเอาเลยเด้อนี่ ไม่ธรรมดาเด้อนี่ ความห่างนี่
นี่นะครับ โอ้โห แน่นอนมากนะครับ
นะ สุดยอดไปครับ ถ่ายภาพนิ่งเหรอพี่ ภาพนิ่งครับ น้อยหน่อยพี่ ลงเฟซบุ๊ก